สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเพิ่มเบอร์มือถือใน Apple ID กันนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ และเข้าไปที่ Apple ID ของเราค่ะ กดไปที่รหัสผ่านและความปลอดภัยค่ะ กดไปที่แก้ไขค่ะ จะมีให้เราเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ที่เชื่อถือได้ค่ะ ป้อนรหัสผ่าน iPhone ของคุณค่ะ ตรงนี้จะมีให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วให้เราเลือกว่าให้ส่งข้อความตัวอักษรหรือติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ แล้วกดส่งค่ะ รอสักครู่นะคะ หลังจากนั้นจะมีข้อความเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ ให้เรากรอกรหัสตัวนั้นค่ะ เมื่อเรากรอกครบเบอร์มือถือของเราที่เราเพิ่มใหม่ก็จะเข้ามาอยู่ในระบบตรงนี้แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากให้ไม้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ